เออ ดึงต้นน้อย ดึงมาอยู่ต้นน้อย ต้นน้อยคือสิลงอยู่เลยลูกพี่ ครับ มันขาดเครื่องนะ มันคุย มอไซค์ระวังเด้อ มอไซค์เอ้ย ตูหัวเด้อพวกพี่เอ้ย ต้นหยัง ต้นหยังไงบุ แต่งานออกก็ต้นบ่ออกอะไร หักโปะ เออ นี่ละ มันอยู่ในบ้านเลยพี่น้อง เฮ็ดยาก มันบ่คืออยู่นอกทุ่งเลย มันอยู่หน้าบ้านเลย เอาไว้เด้อๆ พวกพี่ ประตูฮั้ว เดี๋ยวเราสิงัดไปใส่ เฮ็ดงานในบ้านเฮ็ดยากอยู่เด้อพี่น้อง อันตราย จักรถ จักรมอไซค์ จักสายไฟ นะ สายไฟเด้อลูกพี่เด้อ เห็นอยู่นอกบ้านมันโค่นแล้ว บ้านมันอยู่ในบ้าน ดึงเข้ามาพี่ หักลง เอามาเบิดต้นมันน่ะ ต้นนี่ ต้นน้อยนี่ หักบ่ลง นี่ ดึงมาเลย งาได้อีก งาได้อีกพี่ ระวังเด้อ มอไซค์ข้างนอกเด้อ ต้นน้อยถอนต่อเลยพี่ ทุบไปมันมาเลย คลิปนี้ยาวหน่อยเลยพี่น้องเด้อ ดูกัน ดูกันยาวๆ เลย โอ้ รถ เดี๋ยวบ่ย่านง่าไม้ด้วยที่รถก็ได้ โบกก็บ่ฟังเด้อ ยับเข้าอีกพี่ ยับเข้าอีก เออ มีผู้โบกรถอยู่เด้ ตาเด้อ โบกรถอยู่ โบกรถไปนำเด้อตาเด้อ มันขุดบ่ได้พี่น้อง มันติดหนทาง คันซ่าเราขุดได้มันเอาออกได้อยู่ มันขุดเหง้ามันบ่ได้ มันติดหนทางเลย มันติดไอ้ร่องกาว ติดร่องระบายน้ำ ไป เสียปรุงนี่ เสียเงินบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้เด้พี่น้องเราเฮ็ดงานเก็บรายละเอียดทุกรายละเอียด คติประจำใจแล้วก็ เจ้าของว่าดี เจ้าของเฮ็ดก็ต้องว่าดีเด้อดีได้ดีคือว่า เห็นว่างามก็คืองามงามโตก็งามเพิ่นคือกัน บ่มันสุกเอาเผากินยามทำงาน เฮ็ดสาเฮ็ดหยังคือกัน ที่จริงทางต้นไม้เราก็ว่าอยากเอาออกฮอดเงา แต่ถ้านี่เจ้าของเรือนว่าเอาออกก็ได้บ่ออกก็ได้แต่ว่าคันมันเฮ็ดยากบ่เอาออก ถางแต่งามันให้แม่ก็ได้แต่ว่า เออหักยอดเลยลูกพี่ หนีเด้อผู้อยู่ข้างนอกหนีเด้อ หักยอดลงมาลูกพี่ หนีเด้อพวกนอกหนีเด้อเบิ่งรถนำเด้อ เหนียวเลยเด้อพี่น้อง ต้นขามนี่เหนียวเด้อจริง เอาลงมาพี่เอามาพี่โอ้หล่อจนยกเลยทั้งในทั้งใต้เลย ลงมา ลงมาพี่ กดคอลงมา เออ ระวังสายไฟเด้อพี่เด้อ เดี๋ยวตาว่าให้มอไซค์ไปให้รถไปก่อน มันยืนข้างนอกบ่ได้เดี๋ยวทางเพิ่นมุน มันมีทางอันนี้ โอ้คลิปนี้สงสัยจะ10 กว่านาทีเด้อพี่น้องเด้อดูกันยาวๆเลย นี่ทำเป็น2คลิปว่ะ ไปยาวต่อลูกพี่ เอาท่าอะไรลูกพี่เอาท่านี่ดิ ท่าหักงาใหม่ท่านี่เฮ็ด ได้คู่ท่าได้อาจารย์ หักม้วนใส่กันมาเลยระวังมันดีดเจ้าของเลยพี่เด้อ สายไฟดูพี่เด้อ มันสิมาเบิดต้นมันเด่น สามต้นเรียงกันอยู่เลยพี่น้อง ต้นไม้ ต้นใหญ่ๆ ไป ไป รถไป ย่างต่อลูกพี่ เอาออกก็ดีคือกันเลยพี่น้อง มันใจสายไฟ สายไฟเข้าหมู่บ้าน มีต้นแห้งๆ เขาก็เอาลงนี่ แต่เขาบ่มีทางเอาลง ดูรถไฟฟ้าเด้อ สายไฟลูกพี่ สายไฟ บ่ฮอดดอก ตรงกลางทางเลย รถมาบ่ได้แท้ เต็มหนทางอาญะเลย ไปเก็บกู้กันต่อลูกพี่ แล้วคลิปนี้ยาวเลยพี่น้องนะ รอกันคลิปหน้านะ ดูอีก นี่แกจะออกยังไงนี่ ยังเหลืออยู่นี่ เดี๋ยวพอดีเก็บกู้ คลิปนี้มันยาวแล้ว คลิปนี้สวัสดีครับ